สวัสดีชาวนักช้อปออนไลน์ทุกท่านเลยนะครับ ในส่วนของวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงของตัวแอร์เคลื่อนที่กันบ้าง เพราะว่ามีสมาชิกหลายคนได้สอบถามเกี่ยวกับตัวนี้เข้ามา ซึ่งแอร์เคลื่อนที่ตัวนี้นะครับมันจะต่างจากพัดลมนะครับไอเย็นนะครับ คือมันไม่เหมือนกันเลยแอร์เคลื่อนที่ก็จะเป็นแอร์จริงๆเลยนะครับ แต่ว่ามันสามารถที่จะเคลื่อนที่ไปไหนมาไหนได้นะครับ มันจะต่างจากในส่วนของตัวพัดลมไอเย็น ซึ่งตัวนี้มันจะต้องอ่าใส่ในส่วนของพวกน้ำแข็งหรือใส่น้ำเปล่า แต่ว่าแอร์เคลื่อนที่ตัวนี้คุณสามารถที่จะใช้งานเหมือนแอร์บ้านที่ติดผนังได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันเคลื่อนย้ายได้ง่ายเท่านั้นเอง โดยที่ตัวนี้ที่ผมหยิบมาเนี่ยนะครับจะเป็นของแบรนด์ ที ซี แอล นะครับอ่าขนาดแอร์เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าพัน บี ที ยู นะครับ เหมาะกับห้องที่ขนาดไม่เกิน สิบสอง ตารางเมตรตามที่เขาได้แจ้งในภาพเลย ตัวนี้มีการรับประกันสินค้าอยู่ที่ หนึ่ง ปีเต็มนะครับ สิ่งที่คุณจะได้รับจากสินค้าตัวนี้ก็จะเป็นท่อระบายความร้อนให้อยู่แล้วแน่นอนนะครับ แล้วก็มีท่อระบายน้ำนะครับนะ ในส่วนของตัวนี้นะครับ แล้วก็ ในเรื่องน้ำหนักเนี่ยผมไปสอบถามกับคนที่เขาได้ซื้อสินค้าไปเนี่ยเขาแจ้งเอาไว้ว่าขนาดมันจะอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม ซึ่งอ่าก็ถือว่าหนักนะ ถือว่าหนักนะครับในส่วนของน้ำหนักตัวนี้นะครับ แต่ว่ามันมีล้อให้เคลื่อนย้ายนะครับ ทุกท่านสามารถที่จะเคลื่อนย้ายกันได้นะครับอ่าโดยตัวนี้นะครับเขาจะมีความพิเศษก็คือจะมีระบบเซ็นเซอร์นะครับ ตามที่ทางร้านหรือว่ารายละเอียดส่วนตัวเครื่องเขาเนี่ยแจ้งเอาไว้ให้เป็นอ่าเป็นเซ็นเซอร์นะครับพิเศษนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมันใช้เกี่ยวกับอย่างไรนะครับ แต่ว่าสมาชิกหลายคนได้ซื้อเข้าไปเขาก็ถือว่าโอเค ดีในระดับหนึ่งนะครับ และราคาเนี่ยจะรัสตาร์ทนะครับเริ่มต้นนะฮะอยู่ที่ หกพัน บาทขึ้นไป แต่ถ้าเกิดคุณซื้อในช่วงของที่มันมีโค้ดโปรโมชั่นเนี่ยมันก็จะราคาจะลดลงมานะครับ อ่ะทุกท่านจะสามารถเห็นได้จากในส่วนของรูปภาพตัวนี้นะครับ โดยละเอียดของตัวเครื่องเนี่ยสามารถประกอบใช้งานง่าย มีความแข็งแรงคงทนพอสมควรนะครับในเรื่องของอ่าวัสดุอุปกรณ์ในการทำนะครับ ตัวนี้ขนาดความแรงของเครื่องอยู่ที่ สามจุดห้า แรงม้านะครับ ขนาดไฟนะครับ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะ สองร้อยสี่สิบ โวลต์เลยนะครับ เพราะว่าทางระบบเขาได้แจ้งรายละเอียดเอาไว้นะครับ สามารถเข้าไปดูกันได้นะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัว control แบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับนะ ในส่วนของตัว Air บี ที ยู เก้าพัน บี ที ยู ตัวนี้นะครับเนาะ ก็ถือว่า เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับ ที่ผมได้หยิบยกมา คือเอาง่ายๆมาแนะนำสินค้านั่นแหละนะครับ ทุกท่านสามารถที่จะทักไปสอบถามเพิ่มเติมกับทางเจ้าของสินค้าทางร้านค้าผ่านทางแอปที่ผมเอาไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นตารางคำนวณขนาด บี ที ยู นะครับ ดูห้องของท่านว่าท่านเหมาะสมกับขนาด บี ที ยู เท่าไหร่นะครับ ในส่วนของรายละเอียดของเขาเนาะ อันนี้ก็ถือเป็นรายละเอียดคร่าวๆเนาะนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีสินค้าอะไรน่าสนใจเดี๋ยวจะมารีวิวกันในส่วนของเนื้อหาอีกคลิปหนึ่งละกันนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับนะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีสินค้าตัวใดที่น่าสนใจนะครับ จะมารีบรีอาจจะรีบมารีวิวให้กับทุกท่านได้รับชมกันพร้อมกันเลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ